สวัสดีครับปี Action Gear นะครับผมก็วันนี้นะผมก็มีของมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับผม กล่องที่มีโลโก้สุดคุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมก็คือปืนจาก CMMG นั่นเอง แต่ว่านะผมตัวกล่องก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความปรับเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเป็นกล่องสีดำนะครับผมแทนที่จะเป็นนะครับผมสีที่ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะเป็นสีแถบดำแดงนะฮะในกล่องนี้นะครับผมเป็นปืนรุ่นใหม่จาก CMMG นะครับผมเป็นตัวไหนนะผมเดี๋ยวเอามาให้ชมกันเลยนะฮะ CMMG Dissent สำหรับ CMMG DISSENT นะผมก็ถือว่าเป็นปืนซีรีส์น้องใหม่ของทาง CMMG เลย โดยทาง CMMG นะผมเรียกได้ว่าเปิดตัวตัวนี้นะผมเป็นเหมือนเรือธงตัวใหม่ โดยความแตกต่างนะผมของปืนกระบอกนี้นะผมอย่างที่เรารู้กันนะผมเรารู้จักกับปืน CMMG มาเนี่ยในซีรีส์รายของปืนตระกูล AR15 แต่สำหรับกระบอกนี้นะผมมันไม่เชิงเป็น AR15 นะครับสำหรับคนที่รู้นะผมก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความแปลกคุ้นหน้าคุ้นตาไปนะผมท้ายไม่มีปืนกระบอกนี้นะผมเป็นปืนแบบ stock raise นะผมก็คือมันไม่มีพานท้ายนะฮะระบบ buffer นะผมถูกย้ายขึ้นไปทางด้านบน โดยปืนกระบอกนี้นะผมก็ค่อนข้างมีความเป็น AR18 โดยมากกว่านะครับ โอเคโดยปืนกระบอกนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นปืนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตร NATO สำหรับบ้านเรานะผมก็ถือว่าเป็นปืนแบบเดี่ยว rifle ขนาด 5.56 โดยตามกฎหมายของบ้านเรานะผมปืนกระบอกนี้ไม่สามารถยิงแบบ semi-automatic ได้นะครับปืนกระบอกนี้นะผมระบบการทำงานก็คือ bolt action นะผมแบบ string pull นั่นเอง แต่ว่า string pull ของปืนกระบอกนี้นะผมจะเห็นได้ว่าคันรั้งนะผมจากปกติที่เราคุ้นหน้าคุ้นชินกันนะผมคันรั้งมันจะอยู่ทางด้านหลังนะฮะปืนกระบอกนี้นะผมคันรั้งอยู่ทางด้านหน้านะผมคล้ายๆพวกปืนสไตล์แบบของพวกปืน แบบ MP5 นั่นเองโดยปืนกระบอกนี้นะผมเมื่อเราทำการยิงนะผมทุกครั้งนะผม ยิง1นัดนะผมเราทำการดึงคันรั้งนะผมเพื่อยิงต่ออีก1นัดนะผมยิงและชักยิงและชักนะผมไม่สามารถยิงแบบ semi-automatic ได้นะฮะ โอเค เรามาทำความรู้จักเพิ่มกับเจ้าตัว CMMG DISSENT กระบอกนี้กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากปลายนะผมมาในส่วน ท้ายกุดๆอันนี้ละกันนะฮะมาเริ่มกันในส่วนของปลายแล้วก็ลำกล้องนะครับผมต้องบอกก่อนนะผมปืนกระบอกนี้นะผมความยาวลำกล้องอยู่ที่ 10.5 นิ้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของปลายลำกล้องนะผมก็จะให้ตัว Zero Master Device มาด้วยนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Compensator นะครับผมที่ ช่วยในการควบคุมแรง recoil ปากกระบอกปืนนะครับ ในส่วนของรางหน้านะครับผมรางหน้านี้ก็จะเป็นสไตล์แบบของ CMMG Zero นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเป็นราง M-Lock ทางด้านข้างนะครับผมแล้วก็ทางด้านล่างนะฮะ ด้านบนก็จะมีราง Picatinny ยาวมานะฮะก็ต้องบอกก่อนนะผมปืนกระบอกนี้นะผม ชุดหน้า handguard นะผมแบบแต่งหรือว่าการเปลี่ยนเป็นแบบอื่นเนี่ยยังไม่มีนะผมยังไม่มีการผลิตมาในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากนะผมตัว handguard เราไม่สามารถใช้ร่วมกับปืนสไตล์แบบ AR15 ได้นะผมเนื่องจากตัวคันลังด้านหน้านะครับผมอาจจะเห็นได้ว่าตัว charging handle เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของทาง CMMG เขานะฮะ ทำให้นะผมในปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่มีของแต่งในส่วนของ handguard นะครับตรงนี้ผมแอบข้องใจนิดนึงนะครับผมคือทำไมมันไม่ทำแบบพับได้นะผมเจ้าตัวนี้นะผม charging handle มันทำมาค่อนข้าง เหมือนเป็นตัว hand stop ในมือในตัวก็จริงนะผมการดึงจับง่ายมากนะผมแต่รู้สึกว่ามันควรจะพับได้นะผมเพื่อไม่ให้มันเกะกะมือนะฮะแต่ในส่วนของ charging handle นะผมเราสามารถสลับฝั่งได้นะผมอันนี้เขาให้เดิมๆมาอยู่ฝั่งซ้ายนะผมถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะผมก็สามารถ สลับนะผมเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งขวาได้นะผมสำหรับคนที่ถนัดยิงมือซ้ายหรือว่าถนัดแบบในการดึงแบบสไตล์แบบ AK นะฮะโอเคขยับลงมานะผมในส่วนของ ตัวชุดกลางนะผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมในส่วนของ upper มันก็เป็นของสไตล์เฉพาะของตัว DISSENT อยู่แล้วนะครับผมตัว upper มันจะคล้ายๆของในรุ่นตระกูล Zero นะผมตัว กันคัดปอกนะผมตรงนี้นะผมก็ให้มาคล้ายๆของตัว Zero นะโอเคมาพูดถึง lower กันสักนิดนะผมที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วมันเหมือนกับตัว CMMG ในตระกูล Zero นะผมใครที่ ซื้อปืน CMMG Banshee ใน gen ใหม่ๆมาเนี่ยก็จะได้ lower แบบนี้มาเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Pistol Grip CMMG นะผมปรับโหมดแบบ 60-90 องศานะผมปลดแมกกาซีนนะผมที่มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งนะ ตัวปลด bolt catch bolt release ที่มาเป็นไม่ใช่ไม้ปิงปองแล้วนะผมมันมาเป็นแบบไม้เทนนิสเลยนะผมขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะ ปืนตัวนี้นะผมเขาจะให้แมกกาซีนนะผมแบบ P-Max นะผมบรรจุ 20 นัดมาด้วยนะครับผมเมื่อบรรจุแมกกาซีนไปก็จะหน้าตาปุ๊กลุกแบบนี้นะครับผมไม่มีท้ายนะฮะในส่วนของท้ายนะผมท้ายตัวนี้นะผมไม่มีท้ายเราจะใส่ท้ายแบบไหนได้นะจะเห็นได้ว่าตัวด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็นระบบแบบ Picatinny Rail ปืนกระบอกนี้นะผมรองรับ Picatinny Stock นะครับระบบพานท้ายแบบ Picatinny เนี่ยมันมีแบบไหนกันบ้างนะผมแน่นอนนะผมปืนที่ค่อนข้างรู้จักกันดีสำหรับใน พานท้ายสไตล์นี้นะผมปืน MPX และ MCX นั่นเอง โดยปืนกระบอกนี้นะผมสามารถใช้ท้ายสไตล์แบบของพวก R6 Sauer MPX MCX ได้เลยนะครับ โดยข้อดีของท้ายแบบนี้นะผมทำให้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนนะผมท้ายเองได้ง่ายมากๆในเวลาไม่กี่สิบวินาที รวมถึงนะผม เมื่อใส่ท้ายในระบบแบบนี้นะผมการพับท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะผมทำให้ปืนเนี่ยมันค่อนข้างมีความ compact นะผมเราจะไม่เสียการ compact ในการเวลาเคลื่อนย้ายปืนนะผมแต่เราสามารถกางมาท้ายเพื่อใช้งานปืนได้นะครับชุดไกของปืนกระบอกนี้นะผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นไกแบบหน้าตรงนะครับผม เรียบๆหน้าตรงดูมีความเพรียวสวยงามนะครับ โดยไกอันนี้นะผมเป็นไกจาก Trigger Text โดยตัวนี้นะผมเขาให้ไกแบบ two stage trigger มานะผมน้ำหนักไกนะผมอยู่ที่ประมาณ 4 ปอนด์นะฮะเนี่ยผมจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงเพลหน้านิดนึงนะผมที่แทบไม่มีน้ำหนักเลยนะผมอาจจะมีน้ำหนักประมาณสัก 0.3 0.4 ปอนด์นะผมแล้วก็มาตึงเลยนะผมจากนั้นเมื่อเรากดไปนิดเดียวนะผม ปืนมันจะลั่นทันทีนะผมเรียกได้ว่ามีความลื่นและคมมากๆนะครับผม กดนิดเดียวนะผมแล้วก็สามารถลั่นได้ทันทีนะผม reset นะ reset สั้นมากๆนะผมกระบอกนี้นะ โอเคสำหรับการถอดประกอบของเจ้าตัวปืน CMMG DISSENT นะครับผมก็เรียกได้ว่าแทบเหมือนกับปืนแบบสไตล์แบบ AR15 แบบเป๊ะๆเลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นนะผมเคลียร์ปืนนะครับผม เช็คดูนะผมไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะฮะโอเค safety นะผม การ take down ปืนนะผมหรือว่าการถอดเพื่อทำความสะอาดหรือว่าถอดเช็คสภาพภายในปืนเนี่ยก็จะ ใช้วิธีการเหมือนกับ AR15 นะผมจะมีนะผม take down pin หน้าหลังนะผมเราใช้วิธีการกดนะผมกดเจ้าตัว take down pin จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาออกมานะฮะ โอเคนะผมจากนั้นเราก็สามารถ take down ปืนได้นะฮะจากนั้นเราก็ทำการดึงลูกเลื่อนนะครับผมดึงลูกเลื่อนออกมานะครับ นี่คือลูกเลื่อนของปืน CMMG DISSENT กระบอกนี้นะครับผม ค่อนข้างมีความคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมแน่นอนนะผมใครมีปืนอย่างพวก R6 Sauer MPX นะครับผมก็จะเรียกได้ว่ามันก็คล้ายๆกันนะผมคล้ายๆกันเลย โดยตัวลูกเลื่อนนะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะผมจะมีชุด buffer ด้วยกันนะครับผมเป็น buffer คู่นะผมทางด้านบนนะครับผม ตัวระบบขัดก้อนนะผมก็ยังคงสไตล์ของพวกปืนสไตล์แบบ AR15 อยู่นะผมก็เรียกได้ว่าปืนกระบอกนี้นะผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะผมมันก็คือเป็นแบบพวกปืนแบบ AR18 นั่นเองนะฮะ สำหรับการประกอบกับนะผมเหมือนกันนะผมเหมือนกับพวกปืนสไตล์แบบ AR15 AR49 ทุกอย่างนะครับผม ใช้วิธีการใส่นะครับผม upper lower เหมือนกันนะ ใส่ลูกเลื่อนกลับเข้าไปนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะผมง่ายๆนะผมใครที่คุ้นชินกับปืนสไตล์แบบ AR15 นะผมมาจับปืนกระบอกนี้แทบเรียกได้ว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะผมอาจจะรู้สึกงงๆตรงcharging handle แรกๆนิดหนึ่งนะผมที่มันไม่ได้อยู่ทางด้านหลังนะผมแต่แบบนี้นะผมมองว่าเป็น มันทำให้ปืนเนี่ยสามารถดึงขึ้นลำนะผมยิงนะผมยิงซ้ำได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะผมสำหรับปืน สไตล์แบบที่มันเป็นเดี่ยว rifle ที่ถูกกฎหมายในบ้านเรานะฮะ โอเคนะผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอโดยรวมคร่าวๆนะผมกับเจ้าตัว CMMG DISSENT สำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะผมก็สามารถสอบถามกันมาได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับหรือใครที่สนใจนะผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองสอบถามมาได้ทางเพจ ActionGear Asia หรือว่าทาง LINE แอดนะผม @ActionGear ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นการ hands on review นะผมไม่มียิงโชว์อะไรให้ดูนะผมเดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะเอาปืนกระบอกนี้นะผมมาจัดการตกแต่งใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปให้มันพร้อมใช้งานนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถรอดูกันได้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะผมครั้งหน้านะผมจะมีอะไรให้ชมกันอีกก็สามารถรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ